นิทานก้อม กิจกรรมลูกเสือ กำกับถ่ายทำและตัดต่อ โดยเด็กชายณัฐวุฒิ บัวผาย ชั้น ม.1/1 ถ่ายทำขึ้น ณ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เอาบาดนี้มาฟังนิทานก้อม บาดนี้เรื่องลูกเสือ มื้อนี้เขามาเฮ็ดแนวกินอยู่โรงเรียนมื้อนี้ ไอ้เสี่ยงนี่มันก็ซอยไก่ มีผักมีหมี่มีหยังมันเตรียมมาแล้วเนาะ ทางนี้แม่นโซนการซอยไก่ซะละล่ะ บาดนี้มาทางนี้แม่นทางดังไฟนะ จักสิติดบ่ติด ถ่านก็เปียกเปียก จักเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิติดบาดเนี่ย บาดนี้ย่างมาอีกรอบหนึ่งก็ทรงคือเดะล่ะ ควันฮ่อยฮ่อยอยู่บาดนี้ ย่างมาทางนี้ซอยไก่ก็ทันแล้วอยู่ 10 นาที 20 นาทีแล้วแหละ เป็นน่องไก่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ทรงสิเป็นตาแซ่บอยู่นะครับ บาดนี้ก็มีครูมีหยังมาเบิ่งซะละล่ะ บาดนี้มาทางนี้ก็เลยมา เอ้า ซอยไก่เรียบร้อยก็ล้างข่าบาดนี้ เป็นคนมีข่าแล้วบาดนี้ เพราะว่าถือข่า บาดนี้มาเบิ่งทางนี้ดังทรงสิติดแล้วล่ะ เอาติดแล้วตั๊วล่ะ มีหม้อนึ่งข้าวแล้วบาดนี้ เอา เปิดออกข้าวจักนึ่งในบ่ในบุบาดนี้ เอา ถ้าเบิ่งโลดตอนกินโลดบาดเนี่ย ก็มีหลายคน บาดนี้มาทางนี้ก็มาซอยไก่ก็ทันแล้วอีกอยู่บาดเนี่ย ย่างมาสามรอบแล้วก็มีท่านครู เพิ่นมาเบิ่งมาแยงนำเนาะ บาดนี้มาทางนี้ซอยไก่ทันแล้วก็ทรงอนามัยดีอยู่บาดเนี่ย ใส่ถุงมือถุงหยังอยู่ เอา บาดนี้มาทางนี้ข้าวสุกไปน้อนี่เนาะ คือบ่มีฝาปิดบุ ขี้เหงื่อสิบ่ลงบ่บุ หื้อใดบุนี่ ไฟติดสองกองแล้ว ถ้าเฮ็ดแนวกินอยู่บาดนี้ น้ำจักมีบ่บุ หม้อก็จักเตรียมมาบ่บุนี่ บาดนี้ก็มาเบิ่งทางนี้ เอ้า มาบาดนี้สุกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ทันได้สุกตั๊วล่ะ ต้มข่าต้มตะไคร้ใส่เครื่องเทศลงไปเลยครับ ทางนี้ก็หม้อข้าวจักสุกไปบุนี่ เอา เดี๋ยวเขาสิเปิดให้เบิ่งพี่น้อง สุกแล้วไป เฮาถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ทู สุกแล้วตั๊วพี่น้อง โอ้ เบิ่งไฟแหน่ แฮงก็แฮงโพด ว่ามันสิเผาโรงเรียน บาดนี้ เอา มาทางนี้จักจั่งใด เฮ็ดอิหยังบุอยู่บุบาดนี้ โอ้ เฮ็ดแจ่วแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วบาดนี้ เฮ็ดแจ่ว เริ่มเฮ็ดแจ่วแล้ว แจ่วกับบักพริกกับอิหยังก่อนล่ะ ผงชูรส น้ำปลานั่นละ เอาปิ้งบักเล่นแล้วพี่น้อง เอาบักเล่นไปลนไฟมาใส่แจ่วบาดนี้ เอา เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับ ป๊าดติโธ่ มันก็เป็นตาแซ่บปานนี้ตั๊วพี่น้อง มันบ่แม่นต้มไก่แล้ว มันสิไปเชิงทางต้มยำไก่แล้วพี่น้อง บาดนี้ก็บรรยากาศบาดนี้ ตอนนี้คือทันกินพี่น้อง กำลังสิกินนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งภาพตอนกินโลดบาดเนี่ย เอา นี่แหละครับ รูปภาพตอนกินครับ สำหรับนิทานเรื่องนี้ขอจบไว้สั้นๆ ก้อมๆ เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ ต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ